โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะ ก็วันนี้นะผมเราอยู่กับนี่ผมเป็น10ล้ออีซูซุนะผมแป้งหน้าจิก้าทีมงานพลอยชนกนะผมนี่ก็วันนี้เรามาวิ่งงานกับรถคนดังนะทุกคนนะนี่ครับผมเป็นรถช่างเอี่ยวนะผมพลอยชนกนี่เหมือนเราจะได้ขับแค่
Okay.
EP เดียวนะผมวันนี้เรามาต่ออีก1 EP นะทุกคนนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าหน้างานโหดหน้างานแคบนะทุกคนนะก็จะแคบขนาดไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับ
มาเดี๋ยวเราไปขึ้นดินก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เสี่ยเกมเขาต่อพ่วงก่อนนะนี่ครับวันนี้เขามากับพลอยชนกนะครับผมสีม่วงนะ
ไปก่อนเลยพี่
หล่อๆเลยครับผม
นำโลด ได้
เดี๋ยวทางนี้ ตามมาครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นสมจริงหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจะสมจริงได้สักกี่นาทีนะในคลิปนี้
สมมุติก็พอแล้วพี่เชื่อผม
เอาสมมติไปก่อนนะทุกคน
ไปครับ
เดี๋ยว ทางออกจากบ้านเรานะทางเข้าบ้านนะครับก็แคบนะฮะทางแคบนะ
แล้วผมจะพ้นไหมนี่โอเคพ้นนะผม
นี่ เดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับผม
เกือบไม่พ้นละเกือบไม่พ้นละ
เลี้ยวขวาไปขึ้นดินนะฮะ
แคบจัดเลย
แคบจริงแคบจริงดูดิ
<laughs> โอเคครับพี่
เดี๋ยวนะเลี้ยวไม่พ้นอ่ะ
โอ้พี่ไม่เอาแบบเหมือนเจ้าของจริงๆอะพี่โอ้โหเจ้าของจริงๆเขาทำมาแล้ว
อุ๊ยปีนฟุตบาท นี่ไงเจ้าของจริงๆนี่เจ้าของจริงๆ <chuckles> หยอกหยอกนะฮะ
เอ้ยอย่าไปกลัวครับผมเนาะ
เดี๋ยว <chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของรถมาดูนะนี่
เอาก็ไอดอลเนาะ
ตีวงหน่อย ตีวงก่อนนะครับ อุ้ยเราเลี้ยวไม่พ้นสักอันนี้เลยเหรอนี่ดูดิ
พี่ไม้ไม่ฝีมือแบบผมอะ
จะเลี้ยวซอยไหนซอยไหนก็ไม่พ้นนี่
พี่ไม้ไม่ฝีมือแบบผมเลย
เดี๋ยวดูคนฝีมือ นี่ดูคนฝีมือครับผมเมื่อกี้เห็นปีนฟุตบาทอยู่เมื่อกี้นี่
นี่ ล้อเดียวพี่ล้อเดียวโอ้โห พี่คิดมากอ่ะ
เนี่ยเราต้องถอยลงไปเนี่ย
<laughs>
คือเราจะถอยยังไงก่อน
นั่นแหละพี่หลักๆเราจะถอยยังไง
<laughs>
คิดผิดแล้วคิดผิดแล้วพี่
เออ นะฮะ
ตรงไปตรงไปแล้วไม่ได้ตรงก็ไม่ได้บุกทะลุเข้าไปเลยพี่
งานหยาบอะบอกเลย นะครับวันนี้งานหยาบอะนะฮะ
เป็นผมพุ่งลงไปแล้ว ล็อกลูกมาแต่ไกลเลยก็ได้พี่
โอ้โฮนั่นมันคุณครับไม่ใช่ผม เราไม่ได้ล้อไม่ตรง เดี๋ยวเราค่อยๆถอยดีกว่าครับผมไม่รีบนะ นี่ เดี๋ยวอ่อนเราก็ถอยลงไปได้นะทุกคนนี่เราใช้ฝีมือนะ แหม
เป็นผมวัยรุ่นเอวแข็งโป๊กก็นี่
เดี๋ยวแข่งไรนี่ มันตั้งลำไม่ตรงอ่ะเดี๋ยว ต้องโยกหลายรอบหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่จำกัดมากเลยนะพื้นที่น้อยมากนะครับ
เอาเราเดินมาเลี้ยวหมุนตรงนี้ก็ไม่ได้พี่เลี้ยวลงมาแล้ว
อือหือ นะ
ตีวงตรงนี้ ได้พี่ได้โอ้โห
ได้ แคบนิดเดียวเองนี่ ถอยลงไปง่ายกว่านี่โอ้โห
ไอ้ก็เอาโพดพานะ ผมกลับขับเข้าไปตีวงเลยได้เลยนะพี่
นี่
<laughs> เดี๋ยวผมไปตั้งลำรถก่อน
โอเกมไม่ถอยบอกพี่ว่าโอ้ตายแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวผมถอยไงผมกำลังจะไปตั้งลำไง
ไอ้ถอยก่อน ตอนนี้
โอ
<laughs>
้
ถอยโยกไปโยกมาอยู่นะ
จะได้ขึ้นดิน
ฮะ
ล็อกเลยพี่ล็อกเลย
ล็อกไม่ได้มันล็อกไม่ติดอ่ะ
อ่า มาติดแล้วพี่
เออติดแล้วติดแล้ว โอ้โหถอยแบบยากมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ตัวลูกก่อนนะฮะ เป็นดินนะเกมตัวที
โอเคครับผม
โอเคครับผม
โอเค ผมรอพี่ออกอยู่นี่ ตั้งลำเรียบร้อยครับผม เอ้าเป็นข้าวเม็ดข้าวได้ไงโอ้จะตายแล้ว
เป็นข้าวดิแบบนี้
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
G เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะกด N ก่อนเหรอ
ใช่พี่
มาเดี๋ยวโหลดก่อนอันนี้ดินในแมปนี้มันบั๊กนะครับก็เวลาโหลดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนข้าวนะครับแต่จริงๆมันเป็นดินแหละเดี๋ยวเทไปมันก็เป็นดินนะ ครับก็อย่าไปสนใจแล้วกันนะ <laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าดินเปลี่ยนสีได้ไงทุกคนเนี่ยเอาธูปมาปักขอหวยได้เลยนี่
เดี๋ยวพี่เลี้ยวขึ้นไปก่อนโอ้โหดูดิ
โอเคพี่
โอ้โหเป็นไงครับผมนี่
นี่เอวอ่อนนะผมเจอเอวอ่อนวัยรุ่นเอวอ่อนเอวอ่อน นี่เอว
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้
นี่ผมเอวอ่อนนะผม
เอวอ่อนเลยไม่มีพับเลยเอวอ่อนโอ้โห
โอ้ผมนี่ระดับเทพไงพี่ไม่มีพับแล้วระดับผมนี่ อ๋อผมไปกดตัวทีทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเรา ต้องรอนะเราต้องรอเสียเกม
เพราะว่าผมไม่รู้ทางไงทุกคน
เดี๋ยวพาวิ่งออกถนนใหญ่เพราะว่าวิ่งถ้าวิ่งไปทางนี้ก็พื้นที่ไอ้ซอยมันแคบนะมันไปลำบาก
<laughs> ได้ครับผม
นะครับ ไปโหลดมาไปโหลดมานะครับ โอเค ไปกันต่อครับผม
รอครับผม ว่าแล้วก็ไป โอเคมาครับ
มาแล้วไปเดี๋ยวเราวิ่งรอแล้วกันนะฮะ นี่ครับ
เอ้ยพี่รถโคตรหนักเลยพี่
รถเรามันแรงอยู่แล้ว
<laughs> ชนต้นกล้วย รอผมแป๊บนึง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอเคครับผม
นี่ เฮ้ย <laughs> พี่ว่านะไอ้ทางเลี้ยวมันน่าจะแคบเกินไปอ่ะ
มันแคบเกินไปใช่ไหมอ้าวผมเลี้ยวพ้นนะพี่
พี่ก็พ้นพ้นเหมือนกัน
โอ้ ผมนี่ฝีมือนะพี่
เอาก่อน เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา
ผมขอเดียวขออย่าให้
ฟ้าบนี่
NPC มันตัดหน้าผมก็พอ
มันไม่มี NPC อ่ะ จริงๆมันมีอยู่นะแต่ว่ามันวิ่งมั่วพี่ปิดไป หน้างานอยู่แค่นี้แหละเกมเอ้ย
โอเคครับผมเทตรงไหนพี่
เนี่ยเดี๋ยวพี่กำลังตั้งลำถอย
อ๋อถอยเข้าไป โอเคครับผม
ใช่ครับผม เดี๋ยวเทไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเอารถไถมาดัน นะครับ
อืมเรื่อยๆนะพี่เนาะเพิ่งได้5 นาทีอยู่เลย <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันบ่อใหญ่อยู่หลุมใหญ่อยู่เดี๋ยววิ่งหลายรอบอยู่
ไปเอาอีกคน สองสามเที่ยวก็น่าจะเหลือเฟืออยู่นะพี่
เดี๋ยวรถไถมาดันอีกนี่
โอเคครับผม
เดี๋ยวเทก่อนเนี่ยเห็นไหมเทออกมาก็เป็นดินแล้วนะฮะ โอเค
จุดธูปครับผมจุดธูปจุดธูปด่วนๆเลยเอาธูปมาปักเลย
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวเอาตัวแม่ไปนี่ก่อนนี่ดูพลอยชนกเขาไปตั้งลำสกไกลเลย
อืมไม่ก็ผมเว้นให้พี่ไงเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่แบบ
โอ้โห อ๋อ
มาชนตูดรถผมแบบเนี้ยเออมันก็ไม่ดีไงพี่
ไม่ดีใช่ไหม
มันจะเสียระบบไงพี่
เดี๋ยวเราไปเทก่อนเดี๋ยวเทฝั่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวเทไว้ก่อนนะเดี๋ยว รถไถครับเดี๋ยวรถไถมาดัน
โอเคครับผม
ทำรถไถมาใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะ
อาฮืออาโมจิงเยลใช่ไหมพี่
ไอ้รถไถฟอร์ดนะฮะ รถไถฟอร์ด อ่ะโอเค
เออพี่ไปก่อนเลยพี่ไปขึ้นดินก่อนผมเลย สับกันไปครับผม
ได้เลย มา เราไปขึ้นดินก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่น่าจะเลี้ยวออกไปเลยแหละ
อ่าถึงเวลาเราถึงตอนเราถอยแล้วทุกคน
ไปใส่ดินต่อ เฮ้ยเกมอะไรนี่มีอะไรล่องหนด้วยนี่
เฮ้ยมีรองเท้าอยู่นั่นคู่หนึ่งใครมาถอดรองเท้าอยู่ตรงนั้นนะพี่
รองเท้าบูทเหรอ <chuckles> กับแว่นตามีแว่นตาอยู่อันหนึ่งอ่ะเห็นอยู่
ใครมาถอดเทียราดนะพี่เนาะ แย่เลยนี่
นี่สงสัยเป็นของพ่อใหญ่ไอ้ขายที่ปัดน้ำฝนไฟไหม้นี่แหละมั้ง
เออ แล้วล่างคนนะพี่คนไปไหนแล้ว
ไหม้แล้วนะฮะ ขนาดร้านใหม่ยังไหม้ขนาดนี้เลย
โอ้ยปิงขึ้นเหรอทุกคน
นี่รอบนี้เลี้ยวพ้นว่ะเมื่อกี้เราน่าจะแบบไม่ได้ตีวงนะ ทุกคน
เดี๋ยวผม ถอดตัวลูกก่อนนะทุกคนนะเทตัวลูกเสร็จละ
ซอยแคบเกินซอยแคบเกิน เดี๋ยวหาตังค์ไปใส่บังฝนหน้าก่อนนะ <chuckles>
เนี่ยพี่ เอาสแลมบังแดดนะพี่มาทำไหม
อะไรโอ้โหเกินแผ่นละไม่กี่ร้อยเองแผ่นละไม่กี่บาทเอง โถสแลม
<laughs> สแลมสีดำเอาถูกกว่านะพี่ต้นทุนต่ำนะพี่
นี่ของเราต้องแบบถอยพ่วงเอวอ่อนแบบนี้นะฮะ นี่
พี่ทำไมรถเราวิ่งบนอากาศได้พี่
แบบใดวิ่งบนอากาศ
เนี่ยมันอยู่ผม <laughs> รถผมมันอยู่บนอากาศนี่ <laughs> พื้นล่องหนนะพี่
เหรอ
แต่มันปีนหลุมนะพี่แต่ผมเหยียบพื้นล่องหนอยู่อะ เออ โอเค
นี่ไม่มีล็อกลูก ถอยลงอย่างเดียว แต่ไม่ตรงนะ
ผมกำลังออกไปครับผม
แต่ไม่ตรงเท่าไหร่ เฮ้ยมันถอยยากซะเหลือเกินนี่
เอ๊บังฝุ่นนี่ชักจะทำให้ผมเครียดละ
นี่อ๋อ อะไร
ผมเริ่มเครียดละเอาบังฝุ่นนี่ติดฟุตบาทนะผม
เครียดอะไร <chuckles> เดี๋ยวก็อย่าให้มาโดนฟุตบาทอีโห
ผมไปตีวงออกดีกว่า
ใส่ดินนะครับผมใส่ดิน
พี่ไม้กำลังถึงที่ขึ้นดินนะทุกคนนะ เออ บางฝุ่นเอ้ยเฮ้ย
โอ้รถเสียติว โคตรหล่อ ดินแต่งนะดินแต่งนะทุกคน
<coughs>
ดินแต่ง
ไปครับ
ฮ่า ดินแต่งอ่ะเป็นไง
เดี๋ยวยังไงก็พ้นเรานี่โอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะ มาแล้วผมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
แมงแคงเข้าห้องอะพี่เหม็นมากในห้องผมตอนนี้
รถแต่ง
เหม็นแมงแคงไง
จับคั่วกินนี่ คั่วกิน
โคตรเหม็นเลย
อันนี้ถอยลงแบบไม่ได้ล็อกลูกเลยนะ ครับนี่โอ้โหอู้ลากพ่วงไม่ขึ้นนี่ ไปแล้วไปแล้วรอบนี้เราไม่ต้องรอนะทุกคนนะเพราะว่าเสี่ยเกมเขารู้ทางแล้ว
ใช่ผมสับกันไปสับกันแล้วก็วิ่งเที่ยวนะทุกคนนะตอนนี้
ใช่ผม มาแล้วครับผมใครไว้ใครได้อะบอกเลย เดี๋ยวรอบนี้พี่ต้องเอารถไถอันนี้ก่อน เอารถไถมาดันก่อน
ได้ครับพี่
นี่ครับหน้างานเรา
ขึ้นดินก่อนนะทุกคนนะตอนนี้
กองดินตอนนี้กองดินมันขวางที่เทอะขวางทางเทแล้วเดี๋ยว ผมจะเอารถไถนะครับผม เอารถไถมาดัน นี่เราเจอรถไถแต่งนะ ไม่รู้ว่าเอาเข้ามาหรือเปล่านะดูทรงแล้ว ไม่ได้เอาเข้ามาสักคัน <chuckles>
เรียบร้อย
เอ้ยเอามาอยู่
<laughs>
เอามาอยู่เป็นรถไถฟอร์ดคันใหญ่อะ คันแบบ
โอเคพี่
คันใหญ่เลยนี่
โอ้ยปิงขึ้น
แต่ดูทรงแล้วใบดันน่าจะไม่ได้เอาเข้ามาว่ะ
เอาทุกคน
แล้วก็จัดเลย
ปกคลิปครับผมปกคลิป มุมนี้เพื่อปกคลิปของเรานะ
อ๋อนี่ไง
แต่รถเราก็ยังแรงขึ้นได้อยู่ดี โยกนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวไปลอกกับต้นกล้วย เอาไปเทดีกว่า
โอ้ไม่ได้ขับฟอร์ดคันนี้นานแล้ว
Ford Ranger Raptor ใช่ไหมพี่ผมรู้
ใช่ ช่วงนี้มาแรงไงฟอร์ด
<laughs> Ford Ranger มาแรงจัดเลยอะ
มาแรงมาแรง
ตั้งแต่มา
อันนี้ไม่ใช่ฟอร์ดอันนี้ฟอร์ดรถไถ
จริงๆตั้งแต่มาเตอร์ฟักกันนะพี่ มาเตอร์ฟัก
เหรอ
<laughs> เจอเช็ค FPS ไงพี่โคตรเอาอะ
มาแล้วมาแล้วพลอยชนกโอ้โหมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาเลยครับผม นี่เฟี้ยวจัดเลย
รอเทครับผมรอเทดิน
เดี๋ยวเจอรถไถยักษ์เราดันทีเดียวครับ บึบอุ้ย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 
เนี่ยพี่มันเป็นพื้นที่ดินล่องหนนี่
ฮะ
ผมบอกแล้วมันล่องหนถึงตรงนั้นน่ะ <laughs> ล่วงแล้วระวังขึ้นไม่ได้นะพี่นี่เห็นไหมติดบั๊กเลยติด
อะไรวะ
damage นี่ มันติด damage พี่
เฮ้ยดันดินง่ายเลย
ถ้าพี่เดินหน้ามาอีกหน่อยนึงอ่ะพี่ล่วง
<laughs> ดันดินโคตรง่ายอ่ะ
พี่ลองวิ่งเลยเนินดินมาพี่
ไม่ไม่
ล่วง
เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวรถไถพี่ติดแน่
มันมีที่ขึ้นอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ค่อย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 
พี่ลอยล้อลอยล้อลอยล้อ
อ๋อลืม sorry sorry ลืมชิบหายอุ้ย
เอาลอยล้อพี่ไม่ได้เอาออกพี่
ออกแล้ว
เอาทำไมมันจมอ่ะ
เก็บเก็บเก็บถอยมาเทก่อนเก็บถอยมาเทก่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาว่าชนะผมถอยเทก่อนนะ
เที่ยวนี้พอไหม
เดี๋ยวเฟือแล้วพี่
ไม่น่าพอ เอาคันนี้มาเทก่อนไปครับผม
เอวอ่อนครับผมเอวอ่อน เฮ้ยถัง
อุ้ยเอวอ่อนดูครับ ล็อกลูกมาครับ นี่ดู
เอาเอวมันก็ยังอ่อนท่อนหนึ่งไงพี่
นี่ดูโหดู โอ้ อ่อนท่อนเดียวนี่ท่อนนี้นี่
แข็งโป๊ก เทตรงนี้เลยข้างในนี่
โอ้เกมถอยมานี่เลยเหรอ
ล้อลอยครับพี่วัยรุ่นล้อลอย
พอแล้วพอแล้วเดินเดินเดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าหน่อยเออ นั่นแหละ วัยรุ่นท้ายตก
โอเคเดี๋ยวเหลือตัวแม่ครับผม เอาตัวแม่มาเทก่อนเนอะ
เดี๋ยวรถเราเทสุดท้ายแล้วกัน
เดี๋ยวเรามาเฉียงเฉียงหน่อยนะทุกคนนะ มันโล่งครับผมแถวนี้อ๋อล้อล่วงอ๋อ เออ
เกมไม่เทใส่ตรงรอยล้อเลย
ไอ้เดี๋ยวผมไปเติมนะพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมปิด อ่านั่นแหละ
ดินลงจะหมดแล้วนะทุกคนนะ โอเค แล้วผมติดอะไรเนี่ยครับ ติดบังฝุ่นนะพี่
ใช่ติดบังฝุ่นเดี๋ยวดึงให้
ขอบคุณครับพี่
ไปครับผม
มาพี่ไหมถอยเลย
นี่เหลือรถเราครับ
ไปครับถอยได้เลยพี่ไปได้เลย
ก็ต้องล็อกแบบเหมือนเขาแหละนะทุกคน ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ไม่ต้องเอียงมากมาย
ใช่พี่ ถังขยะให้พี่ถังขยะ
ก็เลยถังขยะ ดินแต่งครับผมดินแต่งมาส่งแล้ว
พี่มาติดเลย
อ้อดินแต่ง
ดินเหลืองดินเหลือง
ดินแต่งเขาเรียกดินแต่งนี่
รถช่างเอี่ยวเทแล้วนะทุกคนนะ
<chuckles> โคตรสุดนะฮะ โอเค
เดี๋ยวตัวแม่เดี๋ยวตัวแม่ครับผม
หาตังค์ใส่บังฝุ่นครับผม
<laughs> วัดซาน ดูเขาถอยไปแล้ว
ทำเลยครับผม
ระวังติดนะพี่ ไม่ติดครับไม่ติด
ดินเหลือๆเลย
โอเค
เรียบร้อยอ๋อขึ้นได้ขึ้นได้
ฮ่า
อ่า
มาครับ ปิดคลิปดีกว่าครับผมผมว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วครับผม
อันนี้เราวิ่งได้2เที่ยวนะทุกคนก็ กี่คันรถวะประมาณ4คันรถนะ
ใช่ครับผม
ครับ 2คันก็เป็น
8 คันครับ 8
8 คันรถนะครับแต่ยังไม่เต็มนะครับก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกันมาถมใหม่ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เพียงพอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ